ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไป ขี่รถเล่นงานสามคัน มี Forza Suzuki จี เอส เอ็กซ์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ Ninja สามร้อยนะครับ เอ่อแต่ ล้างรถกันมาเสร็จปุ๊บเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ทุกคนดู <laughs> ติดฝนไอ้เหี้ย ต้องรอฝนหยุดสักพักหนึ่งอะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ไหนกันก็ ดูให้จบนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย แต่ตอนนี้ผมยังไปไหนไม่ได้ เอ่อก็เดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนฝนหยุดนะครับผม ก็ผม ล้างรถเพิ่งเสร็จแม่งตกมาให้หายเลอะเอ้ยหายไอ้นี่เฉย ตกมาให้มันเลอะเฉยๆนั่นแหละฝนอะ แถวบ้านผมเรียกฝนไล่หมาแต่เมื่อกี้ผมก็หลบอยู่ในร่มนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไป กินข้าวกันก่อนแล้วเราค่อยเดินทางต่อเพราะตอนนี้หิวมากเลยทุกคน นี่ก็ประเทศบ้านใหม่นครบาลนะทุกคน ไปเราก็จะถึงร้านข้าวแล้วบ้านของพี่แม็ก ครัวข้าวสวยเนี่ยใครคือใครสั่งฟู้ดกินได้นะราชบุรีตัวเมืองนะครับผม ใครหิวหรืออะไรสั่งได้เลยอร่อยได้เยอะ ถึงแล้วครับร้านครัวข้าวสวย เออร้านนี้เขาไม่รับ walk in นะทุกคนแต่สั่ง food ได้นะ food กับ Grab นี่ เข้าแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าครัวข้าวสวย โอเคเดี๋ยวผมกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวผมเดินทางเดี๋ยวผมถ่ายต่อสวัสดีครับ อ่ะ ก็ กินข้าวกันอิ่มแล้วนะครับตอนนี้ก็จะแบบเดินทางกันต่อแล้ว ประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึง ก็มีกันสามคันเท่าเดิม เดี๋ยวจอดรอก่อน ไป นี่คือร้านยายอ้วนงามเหลือ <laughs> นี่ก็มีเพื่อนไปอีกสองคัน Xmax กับหกห้าศูนย์ มาเดี๋ยวผมตัดไปอีกทีตอนออกตัวแล้วกันนะ ว่าไงพี่ ก็เป็นไงผมเห็นคุณก่อนผมมากลมดิกเลย กลัวเหรอ
กลัวดิ ไหนบอกว่าขับเรื่อยๆไงคะ
<laughs>
นี่ยังไม่ถึงร้อยสี่เลยนะ นี่ไงร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสิบร้อยยี่นะ
นี่คนนี้ขี่สบายสุด
เกือบเกือบตรงนั้นเหมือนกันไอ้ตีนสะพานอะไรสักอย่างอ่ะ กำลังกำลังจะปิดลำโพงเพราะว่าเหมือนโทรศัพท์กับตัวอะไรมันเข้าอ่ะมันคองอะ ปิดลำโพง ลำโพงหลุมแบบ กะถ้าล้มถ้ามันเสียหลักคงล้มเลยแหละ ดีว่าหน้ามันจะเอากลับมา ซึ่งจริงๆไม่ได้บังคับอะไรเลยคือสะบัดเลยแหละ
แต่ก็นั่งโทรกันอยู่แล้วไหนตีซ่อมอ่ะ พันสี่
ก็เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวผมพักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปกันต่อ มาครับเราก็พักกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเดินทางกันต่อ นี่คุณพงษ์วิษณุเดี๋ยวผมขึ้นเฟซให้ อันนั้นพี่จัวเดี๋ยวผมขึ้นเฟซให้ แล้วก็อันนี้ ลูกเกด เดี๋ยวขึ้นเฟซให้หมดทุกคนเลย ป่ะ เข้า Discord อย่างพี่แม็กอะ บายลุยกันต่อทุกคน ผมนำไปเลยเด้อ อ่าทุกคนเราก็ จะถึงกันอยู่แล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาที่เขาจะเป็นไงกัน อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย เราไม่ได้บอกเขานะว่าเราจะมา เลี้ยวซ้ายตรงรถคันขาวอะพี่ เราไม่ได้บอกใครเลยว่าเราจะมาเรามากันแบบเงียบๆสามคัน อ่ะ พี่แม็กมีทางพิเศษหรอ มองอะไรกันจ้าหนุ่มๆ <laughs> มองอะไรกันจ้าหนุ่มๆ บ้านหลังไหนอะ น่าจะอันเนี้ยพี่ อันไหนรถพี่อุ๋ย <laughs> ก็เราไม่ได้บอกใครเลยนะครับว่าเรามา ถึงเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูปฏิกิริยาเขาก่อน
ทำไมทำไม ทำไมคนนั้นทำไม
ไหนไหนใครบอกจะ โยนลงน้ำ ไหนใครบอกจะโยนลงน้ำจับอุ้มลงน้ำเลยไหมพี่ จับอุ้มลงน้ำเลย
หวย
จับอุ้มลงน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โจยกขาเลยพี่โจยกขา
ไปไปได้แล้ว
ไอ้ กูให้คุยหมดเลยไม่คุย เอาให้ดีเดี๋ยวกูโดนขอบเอา
หนึ่งสอง สอง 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 สอง
Run.
อ่าเดี๋ยวก็ค่อยมารีวิวบ้านนะครับผม ก็สวัสดีครับ นี่ผมก็ถึงนาทีพูลวิลล่าเป็นที่เรียบร้อย บ้านก็หลังเบ้อเร่อเลยนะ แต่ผมก็ไม่รู้ราคาไม่รู้อะไรหรอกพวกพี่เขานำกันมาก่อนคุยกันเรียบร้อยแล้ว ใครอยากรู้ราคารู้อะไรก็ search หาเอานาทีพูลวิลล่า เป็นไงบ้านหลังใหญ่ไหมชอบใจไหม ดีไหม
ชอบ เตียงสีชมพู
โอเค เดี๋ยวผมจะไปรีวิวบ้านให้ทุกคนดูนะ ว่าเป็นยังไง ห้องผมก็ห้องเบ้อเร่อเลยอะห้องอาบน้ำห้องอะไรก็สะอาดโอเคดี แล้วก็เตียงมีสี่เตียง โอเคเลยอะทุกคนดูบ้านข้างนอก แต่ข้างนอกเสียงเพลงมันจะดังนะ ก็จะรีวิวคร่าวๆ
ใช่ไหมที่เปิดให้อ่ะ ห้องไหน ห้องที่เปิดอ่ะห้องไหน
นี่พี่จัวที่เว้นรถมากับเรา
ใช่ไหมเนี่ยห้องสี่ เอาของเขาไปเก็บได้เลย
แต่จัวด้วยเหรอ
อันนี้พี่แม็กอีกคนหนึ่งที่เว้นรถมากับเรา
ดูดิ แกแกพาแล้ว
จะได้โทรตามเด็ก
บ้านก็หลังใหญ่อะมีแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวถามตามเด็กก่อน
มีแบบเจ็ดห้องอะทุกคน ห้องน้ำห้องอะไรก็สะอาดดีนะ
เอาไง เรียกร้องข้างบน
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอก ข้างนอกผมทำเป็นอินเสิร์ตเอานะ ไม่ ไม่ได้แบบ ไม่ได้อะไรมากทำเป็นอินเสิร์ตเอาเพราะเขาเปิดเพลงเสียงดังแล้ว โอเค สวัสดีครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ที่เพื่อนๆดูอินเสิร์ตไป ผมก็ถ่ายให้หลายอย่างแล้วนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ากลางคืนมีคนเต้นมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทำอินเสิร์ตเพิ่มให้ต่อจากถ่ายคลิปนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ